ถามตอบวีซ่าวันที่ สาม ตุลาคม หกห้า วีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียนไปต่างประเทศ ก่อนอื่นขอให้ดูหน้าจอนี้ gonoguide dot com slash visa นะครับ ซึ่งออฟได้รวบรวม ทุกเนื้อหาที่ออฟเคยทำเกี่ยวกับวีซ่าเนี่ยอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ ใครสงสัยอะไรมาดูในนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามีคำถามก็ขอให้ถามในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็คือออฟจะไม่ตอบส่วนตัวนะครับ ก็แต่จะตอบจากในใต้วิดีโอนี้ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ gonoguide dot com slash visa เริ่มเลยนะครับ ออขอบคุณคุณออฟที่ตอบทริปสเปนกับ ยู เค ของผมนะครับทำให้ได้ทริคทำวีซ่าเพิ่มขึ้นอีก อ๋ออ๋ออ๋อวันนั้นที่เขาถาม คือคือคือต้องเอ่อขออภัยสำหรับบางคนที่ว่าจริงๆออฟก็ถือว่าตอบช้าพอสมควร เพราะว่า คำถามยังไม่เยอะ <laughs> เลยอยากให้มาถามกันเยอะๆเนี่ย ถ้าคำถามเยอะปุ๊บเราก็จะได้รีบมาตอบไงใช่ไหมเออเราก็รอสะสมคำถามให้สักนิดนึงก่อน ก็คือวันคนนี้เขาจะขอทั้งวีซ่าสเปนแล้วก็ ยู เค ซึ่งซึ่ง ยู เค อังกฤษเนี่ยไม่ได้อยู่ในเชงเก้นไง ฉะนั้นเลยต้องขอสองวีซ่าเลย เขาก็ถามว่าจะขออะไรก่อนดี ออฟก็เลยบอกว่าควรจะขอสเปนก่อน คือขอวีซ่าเชงเก้นก่อน เพราะว่าขอล่วงหน้าได้ถึงหกเดือน แล้วก็เราไปขอที่ไหนเนี่ย คือถ้าคือออฟก็แนะนำว่าไม่ต้องบอกเขานะว่าว่าจะไปอังกฤษด้วยหรืออะไรเงี้ย เพราะเขาก็จะถามหาแล้วไหนวีซ่าอังกฤษของคุณ แล้วก็บอกแต่สเปนอย่างเดียวเลยทำทำ แผนการเดินทางคือวีซ่าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวอะไปสเปนอย่างเดียว แต่เขาจะไปรู้สึกจะแค่ ไม่กี่วันเองมั้งนะออฟก็บอกว่าเออเอาเป็นสักเจ็ดวันหรือสิบวันก็ดี อยู่สเปนอย่างเดียวหรือไปต่อประเทศอื่นก็ได้ให้มีเนื้อมีหนังสักหน่อยนึง เพราะว่าแค่สามวันมันก็ดูน้อยไปหน่อย ครับสรุปว่าขอเชงเก้นก่อน แล้วก็ทำ plan เป็นเชงเก้นอย่างเดียวไม่ต้องพูดถึง ยู เค แล้วไว้แล้วเพราะแล้วก็เพราะว่าเชงเก้นนี่พิจารณาเร็วกว่าด้วย แค่ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้รู้เรื่องกันแล้ว อ่าแล้วพอได้วีซ่าเชงเก้นแล้วค่อยไปขอ ยู เค เพราะ ยู เค มันพิจารณานานเป็นเดือนเลยเออบางคนบอกสองเดือนเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พอเรามีเชงเก้นแล้วปุ๊บเราก็จะได้เอาไปอ้างใน ยู เค ก็ได้เพราะ ยู เค ก็ผ่านยากกว่าด้วยนะครับเชงเก้นผ่านง่ายกว่า คือตอนขอเชงเก้นอ่ะเราก็ไม่ต้องอ้าง ยู เค เพราะเรายังไม่มีวีซ่าอะไรเลย แต่พอได้เชงเก้นปุ๊บเราก็สามารถอ้างทริปสเปนของเราเอามาต่อเนื่องกับ ของ ยู เค ได้ แล้วทำให้มีโอกาสได้วีซ่า ยู เค มากขึ้นด้วย อ่านี่คนนี้ขออวยนิดนึงนะครับ เออพี่ติดตามน้องออฟกับน้องจีมานาน สองปีที่ผ่านมาพี่ได้ยื่นขอวีซ่าเยี่ยมเยียน อันนี้เยี่ยมเยียนนะเมื่อกี้ท่องเที่ยว เออประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยตัวเอง และทำตามที่น้องบอกในคลิป พี่ยื่นครั้งเดียวผ่านเลยค่ะ <laughs> อยากรู้เหมือนกันแต่ละคนที่ ทำเองแล้วผ่านเนี่ยดูคลิปอะไรกันบ้าง คือของคลิปของออฟใน gonoguide dot com slash visa เนี่ยก็จะมีทั้งคลิปรายประเทศที่เราก็จะบอกตั้งแต่ต้นจนจบ อ่า กับคลิปที่เจาะลึกของแต่ละอันอย่างเช่นเอ่อเขาเรียกอะไรอะวิธีทำเอกสารความสัมพันธ์อ่าหรือทำตั๋วเครื่องบินขอวีซ่าหรือเขียนจดหมายแนะนำตัวหรือ อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะดูแค่ไอ้ที่ how to เอ่อของประเทศนั้นๆหรือว่าดูหลายๆอย่างรวมกันนะครับ อ๋อตอนนี้ก็ไปอยู่ที่สวิสแล้วและครั้งนี้แฟนพี่เขาก็เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานค่ะ แล้วทีนี้คือ ต้องอ่าใช่อยู่พี่ต้องกลับมาไทยเมื่อครบเก้าสิบวันอ่าใช่เชงเก้นจะอยู่ได้เก้าสิบวัน แล้วก็ เพื่อทำเรื่องยื่นขอวีซ่ากลับมาแต่งงานที่สวิส พี่สามารถยื่นขอวีซ่าได้เลยไหมหรือต้องรอหลังเก้าสิบวันก่อน คือถ้าแค่ยื่นวีซ่านะครับกลับมาปุ๊บขอได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนเขาคนนี้เขาไปเก้าสิบไงถ้าเก้าสิบอ่ะมันมันนับง่ายอยู่แล้วกลับมาปุ๊บขอได้เลยแต่ตอนไปนะครับตอนไป วันเดินทางจะต้องห่างจากวันกลับเนี่ย เก้าสิบวันคืออยู่ได้เก้าสิบวันในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นะฉะนั้น คือครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้ว ถึงจะเข้าไปได้ใหม่แล้วนับยังไงหนึ่งร้อยแปดสิบก็เราเดินทางเข้าเชงเก้นวันไหนอ่ะ ก็นับวันนั้นเป็นวันแรกแล้วก็บวกไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็คือจะเป็น วันที่เราสามารถกลับเข้าไปได้ใหม่นะครับ ก็คือกลับมาขอไว้ก่อนได้ แต่ว่าวันที่จะกลับเข้าไปได้ใหม่ก็คือจะต้องเป็นเก้าสิบเว้นเก้าสิบ สมมุติอีกอันหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงก็คือ อันนี้คือเอาไม่ได้คำนวณอะไรนะอย่างที่บอกมันมันอาจจะ เกินหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้นะสมมุติว่าเราเข้าเชงเก้นหนึ่งมกราแล้วกันอันนี้คือการคำนวณนะอย่าเอาตามนี้ แล้ว วันที่เราถ้าวันที่จะคือเราบอกว่าเก้าสิบวันภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่จะอยู่ได้ใช่ไหมเราสมมุติเราเข้าหนึ่งมกราแล้วเราจะกลับเข้าไปได้อีกรอบหนึ่งก็คือหนึ่งกรกฎาไงสมมตินี่คือตัวเลขสมมติไม่ได้คำนวณใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องคำนวณดูให้ดีอ่าฉะนั้น เราก็เข้าหนึ่งมกราเราก็จะอยู่ได้เก้าสิบวันใช่ไหมก็สมมุติว่าสามสิบเอ็ดมีนาอย่างที่บอกอันนี้คือคืออย่าเอาตามนี้แค่แค่คร่าวๆอ่าแล้วทีนี้กลับมาปุ๊บอยู่ถึงสามสิบเอ็ดมีนากลับมาปุ๊บ ก็ขอได้เลยแต่วันเดินทางครั้งใหม่ก็จะต้องเป็น อย่างเร็วที่สุดหนึ่งกรกฎาคมนะครับนี่คือไม่ได้คำนวณอะไรนะต้องไปคำนวณอีกทีให้ชัวร์ มือใหม่มากในการออกนอกประเทศประวัติขาวมากหมายถึงว่าไม่ใช่ผิวขาวประวัติไอ ในเล่มพาสปอร์ต มีแต่หน้าว่างก็เลยเรียกว่าประวัติเอ่อพาสปอร์ตขาว <laughs> ไม่มีประวัติการเดินทางไม่เคยมีมลทินวงเล็บในการโดนประทับตาเข้าประเทศ <laughs> เอ่อ มีความฝันอยากเก็บเงินไปเที่ยวที่ แอล เอ อเมริกาตั้งใจจะไปเที่ยวจริงๆแบบทริปเจ็ดวันค่ะ นอกจากเรื่องวิธีสมัครแล้วอยากสอบถามเรื่องเงินในกระเป๋าหรือบัญชีส่วนตัวต้องมีเยอะมากแค่ไหนคะ อันนี้คืออยากไปเที่ยวจริงป่ะเนี่ย ทำไมไปครั้งแรก คือไม่เคยไปประเทศแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านทำไมอยู่ดีๆถึงอยากไปอเมริกาเป็นประเทศแรก นี่นี่เอาไม่ได้กวนนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาจะต้องคิดแบบนี้แน่นอน และ เราจะไม่ผ่านด้วยเขาจะปฏิเสธอย่างง่ายดายนะครับต้องขอโทษที่อาจจะต้องพูดตรงนิดนึงถ้าไม่มีประวัติไปไหนเลยจะโดนปฏิเสธแน่ๆยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยคือคือไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นผู้ชายจะไม่โดนหรอกแต่ว่า มีเปอร์เซ็นต์ที่คือคิดเอาเองว่าน่าจะสูงกว่า ครับก็ในใน gonoguide dot com slash visa เนี่ยออฟมีคลิปอยู่ว่า พาสปอร์ตขาวเนี่ยอย่าเพิ่งขอวีซ่าอเมริกาเลยเปลืองเงินนะครับแนะนำให้ไปยุโรปหรือไปออสเตรเลียก่อนคือไปทำประวัติ ไปไปสร้างโปรไฟล์ก่อนอย่าเพิ่งขอ อย่าเพิ่งขอแต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสเสียเงินฟรีก็ไม่เป็นไรก็ก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ห้าม เพราะว่าทันทีที่ เรายื่นขอแล้ววันถึงวันสัมภาษณ์แล้วพาสปอร์ตเราไม่มีประวัติอะไรเลยเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์จะต้องคิดแบบที่เขาพูดเมื่อตอนแรกแน่นอน แล้วเขาก็จะไม่ให้ คืออเมริกาเนี่ยเขาไม่เหมือนเอ่อการขอวีซ่าอเมริกาเขาไม่เหมือนที่อื่นในโลกเพราะว่าเขาจะไม่ดูเอกสารใดๆเลย มีมีโอกาสเหมือนกันที่ตอนสัมภาษณ์เขาอาจจะถามแต่ว่า โดยมากเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่ได้ขอดูอะไรเลยแล้วก็มักจะปฏิเสธในระยะเวลาอันรวดเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าใครเกินสองนาทีแล้วยังเขายังถามอยู่ก็แสดงว่ามีโอกาสแล้วเขาก็จะ ดูเอาตามประวัติ ว่า ถ้าเกิดเป็นนักเดินทางที่มีประวัติเยอะเขาก็มีโอกาสจะให้ผ่านสูงแต่เกิดไม่เคยมีประวัติอะไรเลยเขาก็จะระแวงไว้ก่อนเขามีพูดไว้ในเว็บไซต์ทางการ ว่าเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์มีหน้าที่ต้องระแวงไว้ก่อนว่าคนคุณจะหนีเข้าประเทศ ฉะนั้นพาสปอร์ตขาวก็แสดงว่า มีโอกาสสูงที่จะหนีเข้าประเทศนะครับ ต่อให้เราจะพยายามอ้างยังไงก็ตามนี่เรามีเอ่อคือคือมันไม่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะว่าต่อให้เราหอบการเงินไปไปวางปึ้งให้เขาเขาก็จะไม่ดู ว่ายังไงเราจะไปเที่ยวจริงเราไม่หนีแน่นอนพูดยังไงเขาก็จะไม่เชื่อเพราะว่าเขาจะดูตามหลักฐานคือพาสปอร์ตนะครับกรณีจะยื่นพาสปอร์ตเก่าแนบไปด้วยตอนขอวีซ่าคือแค่ถ่ายเอกสารตราปั๊มประเทศต่างๆหรือให้ไปทั้งเล่มเลยครับเพราะมีพาสปอร์ตเก่าหลายเล่มแต่ละเล่มตราปั๊มก็เยอะ คือถ่ายไปเฉยๆครับเล่มเก่าเขาไม่เอาไปนะ <laughs> เขาเราแค่ถ่ายประวัติไปเฉยๆ ต่อมาถ้าจะยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวเยอรมันกรณีเป็นเจ้าของกิจการจำเป็นต้องแนบรูปถ่ายร้านไหมคะหรือยื่นแค่ทะเบียนการค้าก็ได้ คืออันนี้ไม่มีใครบอกได้นะครับว่าควรจะยื่นมากแค่ไหนแต่ถ้าเป็นสไตล์ของออฟเนี่ยคือออฟจะยื่นให้มากที่สุด ยื่นให้หมดทุกอย่างจะชอบมีคนถามอยู่เลย อันนี้ต้องไหม อันนั้นต้องไหม เอาให้หมดเลย ทุกอย่างที่เราที่เรามีนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลัง และเวลายื่นน่ะ ถ้าเจ้าหน้าที่ที่รับเอกสารเขาคัดอันไหนออกเนี่ย เราบอกเขาด้วยว่าเอาไปให้หมดเลยได้ไหม เรากลัววีซ่าไม่ผ่านนะครับ ไม่มีหน้าที่มาคิดแทนเรา <laughs> ว่าอันนี้จะต้องใช้ อันนี้ไม่ต้องใช้นะครับ ฉะนั้นยื่นไปให้หมด ก็ถามเรื่องรูปถ่ายใช่ไหม รูปถ่ายร้านก็ยื่นไปด้วย คืออย่าถ่ายแต่ร้านนะ ถ่ายตัวเองอยู่ในร้านนะครับ สำคัญที่ตัวเราต้องมีอยู่ในรูป แล้วการยื่นวีซ่าเยอรมนีก็โชคดีด้วย เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องให้แปลเอกสาร ประเทศอื่นเนี่ยเขาต้องแปลเอกสารเกือบทุกประเทศเลยนะ เออ ดังนั้นเราถือว่าเราโชคดีมากที่สามารถยื่นเอกสารได้เยอะเลย ฉะนั้นใครขอไปท่องเที่ยวครั้งแรกสุดนะครับ ที่ยังไม่เคยได้ที่อื่นมาก่อนเลยเนี่ย แนะนำเลยไปขอเยอรมนีเลย เพราะว่าไม่ต้องแปลไง พอไม่ต้องแปลปุ๊บเราสามารถยื่นเอกสารได้เยอะกว่าที่เรายื่นที่อื่น ถ้าเป็นนักศึกษาและจะไปเที่ยวยุโรปครั้งแรก เราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเหรอคะ โอ้นี่ถามน้อยตอบเยอะนะครับนี่ แนะนำเลยไปดูใน gonoguide dot com slash visa นะครับ แต่ทีนี้สรุปคร่าวๆว่าถ้าเฉพาะนักศึกษาเนี่ยก็ต้องมีใบรับรองการเป็นนักศึกษานะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เราก็คงจะยังไม่ได้หารายได้ได้เอง ฉะนั้นก็ต้องมีสปอนเซอร์ ก็คืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องมี ก็ควรจะมีหลักฐานของสปอนเซอร์ คือคนที่จะออกเงินให้เราไปเที่ยว ก็สปอนเซอร์ก็คือมีจดหมายสปอนเซอร์เขียนสั้นๆว่าจะออกเงินให้ลูกหรือให้หรือหรือคนนั้นคือใครอ่ะก็ออกเงินให้เราไปเที่ยว เพราะอะไร แล้วก็ยืนยันว่าคนนี้จะที่ไปเที่ยวเนี่ยจะกลับมาไทยแน่นอน เขียนเป็นภาษาอังกฤษ และสปอนเซอร์ก็คือแนบหลักฐานสำเนาบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตขึ้นอยู่กับว่ามีอะไร แล้วก็หลักฐานการเงินพวกบัญชีธนาคารย้อนหลังสามเดือน ส่วนตัวเองคนยื่นก็ต้องมีหลักฐานการเงินเหมือนกัน ต่อให้จะบอกว่าไม่มีตังก็ก็ต้องยื่นนะครับ ยังไงถ้าไม่มีตังแต่มีบัญชีก็ต้องยื่นใช่ไหม แล้วก็ขอวีซ่าท่องเที่ยวนี่ก็พวกแผนการเดินทาง จองโรงแรม ตั๋วเครื่องบินขอวีซ่านะครับ แล้วก็จดหมายแนะนำตัว ทั้งหมดนี้ก็ดูใน gonoguide dot com slash visa อ๋อแล้วประกันด้วยลืมไป ประกันเอ่อถ้าขอไปยุโรปเขาจะบังคับไปซื้อประกัน ครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการสนับสนุน GoNoGuide นะครับ เรามีอยู่ใน gonoguide dot com slash support นะครับ ก็เป็นประกันที่ออฟก็มักจะซื้อให้ให้คนอื่นๆเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็คือรับรองใช้ได้แน่นอน ก็ก่อนที่จะซื้อก็คือมาจิ้มตรงลิงก์นี้ก่อนนะครับ ตัวส้มๆเนี่ยเสร็จแล้วค่อยซื้อนะครับ ก็จะได้เป็นการสนับสนุน GoNoGuide ซึ่งเราไม่ใช่ตัวแทนประกันนะครับ เราอาจจะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆ จากการที่เพื่อนๆมากดลิงก์ก่อนซื้อเท่านั้นเอง เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ gonoguide dot com slash support มีคำถามประกันมาอีก เอ่อ ประกันเราเก็บอันไหนไว้เป็นหลักฐานเวลาที่เราต้องเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลในต่างประเทศคะ อ่าต้องบอกก่อนว่าระบบประกันจะเป็นเชิงว่าเราจะต้องออกไปก่อนออกเงินไปก่อนแล้วก็ค่อยมาเคลมเขาทีหลังฉะนั้นแล้วแต่เคสอย่างเช่นเข้าโรงพยาบาลก็ขอใบ ไอเนี้ยใบรับรองแพทย์หรือใบว่าเขาได้ทำการรักษาเราอะ ต้องขอมานะต้องขอมา คือเจอเคสไหนก็ต้องเอาหลักฐานของเคสนั้นต้องต้องติดต่อคนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เขาออกหลักฐานมา อ่า แล้วก็ ที่ใช้ใช้เวลาเคลมอีกก็คงจะเป็นพาสปอร์ตแล้วก็ตั๋วเครื่องบิน ว่าเรายืนยันว่าเราได้ไปจริง แล้วก็ใบเสร็จถ้ากรณีที่เราต้องเสียเงินกับอย่างเช่นการรักษาคือประกันนี่มันจะมีถ้ากรณีซื้อถูกสุดนะครับ คือเราต้องดูวงเงินแต่ถ้าเกิดว่าจิ้มอันที่ออฟบอกเนี่ยโดยเฉพาะอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยชี้อยู่เนี่ยอันเนี้ยใช้ได้ทุกอันอยู่แล้ว <laughs> นะถ้าอันอื่นอาจจะต้องดูว่าวงเงินมันถึงหรือเปล่าวงเงินได้หรือเปล่าวงเงินก็คือขั้นต่ำล้านห้านะครับดูสักสามอัน ว่ามีล้านห้าเป็นอย่างน้อยสักสามอันเนี่ยก็คือใช้ได้แต่เกิดว่าดูไม่เป็นหรือยังไงเนี่ยอันนี้เลย เพราะว่ามันราคาถูกสุดก็คือใช้ได้อยู่แล้วคือแต่ถ้าเราเอาราคาถูกสุดเนี่ยเขาก็จะครอบคลุมเฉพาะตามที่สถานทูตกำหนดก็คือเรื่องของอาการเจ็บป่วยหรือการส่งศพกลับประเทศหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบว่าเครื่องบิน delay กระเป๋าหายหรืออะไรเงี้ยก็ต้องซื้ออันที่ราคามันสูงขึ้นอีกระดับหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเครื่องบิน delay กระเป๋าหายหรืออะไรพวกนี้ก็เก็บหลักฐานไว้เหมือนกันพวกติดต่อสายการบินว่าเนี่ยให้ออกหลักฐานมาเราจะเอาไปเคลมประกันอย่างเงี้ย ขอวีซ่าเชงเก้นยื่นเอกสารตอนสิบสี่กันยา กี่วันจะได้คะคุณออฟเรากำหนดเดินทางสิบสองตุลาจะทันไหมอ้อเชงเก้นเยอรมนีโอ้โชคดีเยอรมนีเขาทำเร็วอยู่แล้วทันอยู่แล้วครับแต่ว่าบางประเทศอย่างแค้นมากเลยอิตาลีเนี่ยอย่าขอล่วงหน้านะ เพราะว่าอิตาลีเขาจะทำให้ให้เฉพาะคนที่ใกล้เวลาก่อนเขาก็จะไม่เหมือนประเทศอื่นประเทศอื่นเขาตามคิวยื่นเร็วก็ ใครยื่นก่อนก็เขาก็ทำให้ก่อนแต่อิตาลีก็จะ ยื่นก่อนก็แค่นั้นเขาจะทำให้คนที่ใกล้วันเดินทางก่อน ไม่ได้ตามคิว ฉะนั้นตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นเฉพาะท่องเที่ยวเพราะว่าตัวออฟเองนี่แหละยื่นก่อนตั้งสามเดือนกลายเป็นว่ากว่าออฟจะได้วีซ่านู่นน่ะหนึ่งอาทิตย์ก่อนเดินทางก่อนวันเดินทางในใบสมัครเออแล้วมีบางคนบอกว่ายื่นเยี่ยมเยียนก็ก็เป็นเหมือนกัน ครับสรุปว่าถ้าจะยื่นวีซ่านะครับ เอ่อส่วนใหญ่เขาประมาณสองสัปดาห์เยอรมนีกับฝรั่งเศสเนี่ยเร็ว แต่ยื่นอิตาลีก็ต้องระวังแล้วกัน พี่ครับถ้ามีเงินในบัญชีอยู่ประมาณ แปดหมื่น แล้วไปเที่ยวกับแม่สปอนเซอร์ให้แม่ไปเที่ยวประมาณหกวันวีซ่าท่องเที่ยวเยอรมันจะมีโอกาสผ่านไหมผมทำงานประจำเงินเดือน สามหมื่น นิดๆแม่ไม่ได้ทำงาน คือถ้าเอาตามทฤษฎีแล้วเนี่ยควรจะมีสักแสนต้นๆมันวงเล็บเพราะว่าอันนี้มันกรณีสองคน อ่าคือคือสูตรของออฟจะประมาณว่า สองพันห้าร้อย คูณจำนวนวันที่ไปบวกค่าตั๋วเครื่องบิน สักประมาณ สามถึงสี่หมื่น แล้วบวกค่าโรงแรมสัก สองพัน ต่อคน ก็คือคูณจำนวนวันเหมือนกัน ฉะนั้นกรณีหกวันนี้ สองพันห้าร้อย คูณหกก็คือพันหมื่นห้าพัน ดูน้อยเนาะ บวกค่าตั๋วเครื่องบินอีกสัก สามหมื่น แล้วกัน ก็ สี่หมื่นห้าพัน บวกค่าโรงแรม สองพัน คูณหก ก็อีก หมื่นสองพัน ก็เป็น ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็สองคูณสองคนก็เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน อันนี้คืออย่างเยอะนะครับ เท่ากับว่าเคสนี้คือก้ำกึ่ง ก้ำกึ่ง แต่ว่าอาจจะมีภาษีตรงที่ ตรงที่ทำงานประจำ มีเงินเดือนโอเคนะครับ ฉะนั้นก็ลุ้นเอา แต่ถ้าให้ชัวร์ ให้ชัวร์ คุณแม่ถึงไม่ได้ทำงาน แต่คุณแม่มี เงินในบัญชีของตัวเองและพอสมควรก็ยื่นไปด้วย หรือว่ามีทรัพย์สินอื่นๆ โฉนดที่ดิน หรือรถยนต์ หรืออื่นๆก็ยื่นไปด้วย ก็จะทำให้มีโอกาสมากขึ้นนะครับ คือทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ว่าแค่คุณแม่ยื่นทรัพย์สิน หรือเงินบัญชีของตัวเองเพิ่มไปด้วยเท่านั้นเอง เอ่อ ผมจะทำเอกสาร รบกวนถามเรื่องทำเอกสารแนะนำตัวสำหรับวีซ่าเชงเก้นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ผมทำธุรกิจส่วนตัว ของครอบครัว แสดงว่าไม่ได้เป็นเจ้าของ แต่ว่าทำ เอ่อ น่าจะ คุณพ่อคุณแม่เป็นเจ้าของ อ่า นี่ไง โดยเสียภาษีในนามของคุณพ่อที่เป็นเจ้าของกิจการ ต้องการจะแนบเอกสารยื่นเรื่องการเสียภาษีรายปีว่ามีการเสียภาษีจริงๆ แต่เอกสารของสรรพากรนั้นมาเป็นภาษาไทยจำเป็นต้องแปลเอกสารทั้งหมดไหมครับ สุดท้ายนี่คือคำถามใช่ไหม <laughs> เออ ก็ ก็ถ้าเราจะยื่นอะไรที่มันเป็นภาษาไทยเราก็ต้องแปลทุกอย่างเลยนะครับ แต่ถามว่า อันนั้นที่จะต้องแปลเนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่าเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าโดยภาพรวมดีกว่า ถ้าคุณพ่อเป็นเจ้าของเนี่ย ก็คือเราทำงานให้กับคุณพ่อ ฉะนั้นจริงๆเราไม่ได้นับว่าเราทำ นับว่าเราเป็นลูกจ้างของคุณพ่อมากกว่า ฉะนั้นควรจะทำใบรับรองงาน โดยที่ให้คุณก็คือ กิจการนี้มี ใบทะเบียนการค้าหรือใบจดทะเบียนบริษัทไหม ถ้ามีก็โอเค ก็นับว่าคุณพ่อเป็นเจ้าของแน่ๆ อ่า แล้วก็เราทำใบรับรองงานว่าคุณพ่อเป็นนายจ้าง แล้วก็เงินเดือนเท่าไหร่ก็ว่าไป ให้ ให้ ให้สอดคล้องกับเงินที่เข้าบัญชีเราจริง แล้วทีนี้จริงๆเรื่องภาษีนี่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะมันยาวเกินไป ถ้ามีใบสรุปก็ดี แต่ว่าจากที่อ๊อฟเคยยื่นมาของตัวเองก่อนก็ไม่มีนะ <laughs> ฉะนั้นน่าจะยื่นเป็นบัญชีธนาคารมากกว่า คือเสียภาษีเท่าไหร่มันไม่สำคัญเท่ากับว่ามีเงินเท่าไหร่ <laughs> นะครับ ฉะนั้น ฉะนั้น ก็แยกเป็นว่า ใบงานเราต้องทำ ว่าคุณพ่อเป็นเจ้าของ อ่า ทีนี้ถ้าถามว่าถ้า ถ้าเกิดไม่มีเลยอะ ทะเบียนการค้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะ ก็ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ คือ คือถ้ามีก็ดีกว่า แต่เกิดว่าไม่มีเลยทะเบียนการค้าก็ ก็คงต้องถ่ายรูปกิจการหรืออะไรพวกนี้นะ แล้วก็พวกหลักฐานแบบใบเสร็จหรือใบภาษีห้าสิบทวิถ้ามีหรืออะไรเงี้ย อ่า นั่นก็เคสหนึ่ง นั่นคือเรื่องงานทั้งหมดพูดที่พูดตั้งแต่แรกคือเรื่องงาน แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน ส่วนตัวเรามีเงินในบัญชีธนาคารโอเคอยู่แล้วไหม ถ้ามีก็จบไป แต่ถ้าไม่มี คือมีไม่พอมีหรือมีไม่พอก็ อาจจะยื่นบัญชีของคุณพ่อร่วมด้วยโดยให้คุณพ่อเขียนจดหมายสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็แนบหลักฐานบัตรประชาชนของคุณพ่อครับสรุปโดยรวมเคสนี้ควรจะทำใบงาน ควรจะทำใบรับรองการทำงานว่าทำงานให้กับคุณพ่อเสร็จแล้วก็การเงินถ้ามีไม่พอก็ให้คุณพ่อเป็นสปอนเซอร์โดยเขียนคุณพ่อเขียนจดหมายสปอนเซอร์แล้วก็บัญชีของคุณพ่อด้วย แล้วก็บัตรประชาชนคุณพ่อ คือว่าต่อให้ยื่นใบภาษีเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นชื่อเราไง ใช่ไหมฉะนั้นมัน เขาเขาเรียกถ้าให้ให้สถานทูตเข้าใจง่ายคือคือ ว่าเราเป็นคนทำงานประจำให้คุณพ่อเนี่ยน่าจะเข้าใจง่ายกว่า คืออันนี้ถือว่าเป็นเป็นแนวคิดส่วนตัวของออมนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าถูกต้องหรืออะไรนะเออก็คือยื่นยื่นตามวิธีการที่คิดเองอาจจะอาจจะผ่านก็ได้ใครจะไปรู้นะแต่เกิดมาให้ออฟทำเนี่ยออฟก็จะทำแบบนี้แบบที่พูดไปเมื่อกี้ ยื่นสุดท้ายยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนตั้งแต่พฤษภาตอนนี้ยังไม่รู้ผลเลยค่ะไปแคนาดา ครับอันนี้ไม่แปลก แคนาดานานมาก อาจจะต้องรอ ห้าถึงหก เดือนเลยด้วยซ้ำ คนที่ผ่านเร็วก็คือคนที่มีทะเบียนสมรสแล้ว อันนี้ที่เคยทำมาแต่ก็ต้องรอถึงเดือนกว่าๆ ส่วนผ่านเร็ว รองลงมาอีกก็คือคนที่เคยไปแล้วคือเคยมีวีซ่าแล้วแล้วตอนนี้วีซ่าหมดจะขอวีซ่าใหม่ก็ผ่านผ่านเร็วขึ้น ก็ต้องรอ สองถึงสาม เดือนอยู่ดีฉะนั้นถ้าเพิ่งขอครั้งแรกครับรอกันไปยาวๆแต่ได้ถ้าได้วีซ่าเนี่ยจะได้จนถึงพาสปอร์ตหมดอายุเลยคือมันได้ นานไงฉะนั้นฉะนั้นมันเหมือนมันคุ้มอะไรอะไรเงี้ยแต่มันรอนาน ครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามที่สงสัยนะครับก็ขอให้มาถามในคอมเมนต์ในวิดีโอนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาตอบในครั้งถัดไปถ้ามีคำถามเยอะเราก็ตอบเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ยังไงเช็ครายละเอียดต่างๆได้ใน gonoguide dot com slash visa นะครับลิงก์อยู่ใต้วิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ